ค่ะสำหรับฐานนี้นะคะเป็นการหุงข้าวและก็การปรุงอาหารด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะคะซึ่งบ้านเราเนี่ยมีพลังงานแสงอาทิตย์เป็นจำนวนมากเลยไม่มีโอกาสที่มันจะหมดได้เลยเราจะเอาพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมาทำให้มันเกิดประโยชน์นะคะถ้าเราเกิดภัยพิบัติกับเราจริงๆไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมที่เคยผ่านมาในปีที่แล้วเนี่ยนะคะเราจะเห็นได้ว่าอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยเป็นสิ่งซึ่งมันมีอยู่ในชีวิตของเราซึ่งมันง่ายๆเลยล่ะทำง่ายๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เหลือใช้นะคะเพียงแค่เรามาจับให้มันเข้าเป็นกระบวนการเสียมันก็สามารถที่จะทำให้ข้าวหุงสุกได้ภายใน1ชั่วโมงนะคะแล้วก็น้ำสามารถเดือดได้เดือดถึงขนาดที่ ชงกาแฟดื่มได้นะคะข้าวเนี่ยถ้าไม่มีแสงอ่อนหน่อยก็ประมาณสัก2ชั่วโมงก็สามารถที่จะหุงได้สำเร็จนะคะ ลวกไข่ได้ต้มไข่ได้ทอดไข่ได้นะคะเพียงแค่เราใช้จะเห็นได้ว่าท่านจะเห็นได้ว่าจะเป็นโฟมซึ่งเป็นของที่ทิ้งแล้วนะคะข้างนอกนี่ก็จะเป็นแผ่นฟอยล์ที่มีขายเอาไว้ เผาปลาพวกนั้นนะคะเป็นของง่ายๆที่เราทำได้เป็นการรวมแสงใช้หลักการรวมแสงอะค่ะ
เป็นแก๊สสัก 70% นะฮะ 70% ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้คือพึ่งต่างชาติทั้งนั้นเลย มีช่วงหนึ่งพม่าทำท่าจะไม่ส่งแก๊สกัน มีปัญหาปุ๊บ เขื่อน ที่เมืองกาญจน์ปล่อยน้ำ โดยไม่บอกชาวบ้านเลย ปรากฏว่าน้ำท่วมแถวนั้นรีสอร์ทน้ำท่วมเสียหายหมดเลย ต้องมาตามใช้เงินคืนแต่ข่าวนี้เป็นข่าวที่เงียบๆฉะนั้นตอนนี้เราเหมือนก็ไม่ได้หายใจด้วยตัวเอง ฉะนั้น มีความเสี่ยงสูงมากไฟฟ้าที่น้องๆใช้ทุกวันนี้ เราผลิตได้ไม่พอใช้นะครับ การไฟฟ้าถึงพยายามจะสร้างเขื่อนอยู่เรื่อยๆจะสร้างเขื่อนจะสร้างเขื่อนแต่โดยความเป็นจริงเนี่ย ถ้าเราลดการใช้พลังงานลง ได้ รุ่นน้องๆจะมีส่วนช่วยทำให้ ประเทศไทยมั่นคง มากขึ้นทางด้านพลังงาน พยายามหาพลังงานที่มันสะอาดๆที่เราพึ่งตนเองได้มาใช้ อันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วเรามันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งนี่มันเป็นเพียงการจุดเทียนในหัวใจน้องๆว่า เราทำอะไรได้บ้างรุ่นน้องๆทำอะไรได้บ้างที่จะ พึ่งตนเองให้ได้ ช่วยพ่อแม่เริ่มจากในครอบครัวน้องๆก่อนไม่ อาจจะไม่ต้องมองกว้างไปถึงประเทศเอาแค่ครอบครัวน้องๆก่อนจะช่วยอะไรคุณพ่อคุณแม่ได้ ให้ประหยัดขึ้นใช้ไฟฟ้าน้อยลงหรืออาจจะช่วยปิดไฟให้คุณแม่เราเดินผ่านทุกทีเราไม่เคยปิดไฟให้คุณแม่เลยแต่วันนี้น้องๆรู้ว่าไอ้ไฟที่ใช้อยู่เนี่ย ถ้าเพื่อนบ้านเขาสับสวิตช์นิดเดียวเนี่ยน้องๆไม่มีไฟใช้เลยนะครับทำกันไม่ทัน การไฟฟ้าทำไฟฟ้าให้น้องไม่ทันรับรองได้ทุกวันนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่เรายังไม่รู้บางทีเรายังไม่รู้ว่า เราเนี่ยตอนนี้กำลังขาดไฟฟ้าอยู่ อันนี้ช่วยด้วยตัวในครอบครัวน้องเอง และเดี๋ยวมันจะขยายวงกว้างออกไปเองเจออาจจะเดินผ่านเห็นคุณแม่ไม่เปิดเราเปิดไฟไว้เช้าเช้าเราตื่นก่อนคุณแม่ไฟรั้ว ปิดให้คุณแม่ซะปิดให้คุณพ่อซะ มันเหมือนน้องช่วยตัวเองก็จริงแต่จริงๆน้องช่วยชาติด้วย เพราะอันนี้เป็นความเป็นจริง อย่างแก๊สที่ใช้เนี่ยทุกวันนี้จริงๆเนี่ยถ้าน้องใช้ราคาแก๊สจริงๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะร้องไห้เลยแหละค่าแก๊สค่าอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้รัฐบาลอุ้มไว้เยอะมาก แล้วถ้าปล่อยขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บ เอาอะไรหุงต้ม อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอาแดดใช่แล้วก็ต้องหันมาเอาพลังงานทางเนี้ยซึ่งเราจริงๆมันทำง่ายๆง่ายมากเลยไม่มีอะไรเลย
ง่ายเลยค่ะง่าย
ครับ
ต้องไปสอนทำที่โรงเรียนให้เป็นตัวเลย
ครับ
ต้องไปคอร์สอีกแล้ว
ทำเอาวัสดุอะไรที่เหลือใช้แผ่นซีดีน้องๆคงมีแผ่นซีดีกันเยอะมาก เอามานั่งเรีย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 งมา
เทปได้ไหมครับเทปได้ไหมครับ
ซีดีก็ได้เหรอ
ครับ
เทปได้ไหมครับ
แล้ว อะไรนะครับ
ไม่มีซีดีมีเทป
เอามีเทปก็พอได้ครับแล้วเอาเทปไปขายแล้วก็ซื้อซีดีมาแล้วก็ใช้ซีดีหมดแล้วก็ค่อยมาทำอย่างนี้แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าวัสดุต่างๆที่พวกนี้เหลือใช้พวกนี้แทนที่เอาไปทำลายเสียเงินในการทำลายเราเอามาใช้ซะ
หมดเวลายัง
มันก็จะมีประโยชน์นะฮะ
10 นาที
ก็ฝากน้องๆไว้ ช่วยๆกันนะฮะเพราะจริงๆเนี่ยอีก30ปีรุ่นอาไปหมดแล้วจริงๆรุ่นน้องอยู่กับโลกที่มัน มีปัญหาจริงๆรับรองได้
30 ปีก็หมดแล้วค่ะถ่านหินแก๊สหมดแล้วค่ะหนูมีอย่างเดียวคือ
ฮะ หมดแล้วครับ
นู่นแหละไฟเนี่ยแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์
จริงๆหมดแล้วแล้วเราไม่มีพลังงานเลยเนี่ยฮะทุกวันนี้เห็นไหมฮะเราซื้อแก๊สจากต่างชาติแล้วเราก็กำลังแบบพยายามจะโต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 จนเกินที่เราจะรองรับตัวเราเองได้อะ น้องๆพอนึกภาพออกนะว่าอีก30ปีมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยลองนึกดูฉะนั้น เริ่มจากตัวเราเองก่อนเลย ปรับความคิด และพออีกหน่อยเนี่ยน้องๆโตขึ้นเนี่ยน้องๆทุกคนต้องเป็นนักธุรกิจเป็นพ่อค้าเป็นแม่ค้า เป็นผู้บริหารบางคนจะเป็นผู้บริหารประเทศด้วย
อาจจะมีนายกหญิง
อาจจะมีนายกหญิงอยู่ในนี้ก็ได้
ใครชื่อปูบ้างอะ
ใครชื่อปูมั่งในนี้
มีไหม ไก่ก็ได้ไก่
<laughs> นะฮะลองคิดดูว่า ถึงเวลานั้นน้องจะทำยังไง ถ้าปรับเปลี่ยนพลังงานให้มาใช้เป็นพลังงานพวกนี้ได้จะช่วยได้หลายอย่าง นะครับฝากน้องๆไว้
ลองให้ถอดประกอบกันนะ
ลองดูเลยฮะลองเปิดให้ดูอย่างที่ว่า
ให้จับกันเองนะให้จับกันเอง
ลองดูก็แล้วกันธรรมดาเนี่ยวางไว้
ให้ทำกัน
เนี่ย
ให้เด็กทำเองพี่พงษ์ไม่ต้องทำ
มันเป็นสีดำ ครับผม
เด็กๆทำเอาค่ะเชิญค่ะ
เอาทำนะ
ลองดูนะครับ
ตอนนี้หุงข้าวอยู่ป่ะ
ตอนนี้ก็ยังหุงอยู่ นะฮะ
ทำลูกเอาวาง
จะสุกหรือเปล่าเนี่ย
แป๊บเดียวเห็นไหมฮะแป๊บเดียว
เอาสมุดฝากเพื่อนค่ะฝากเพื่อนนะ
เหล็ก
เอาจับเลยครับจับเลยครับ
คะ จับเลยลูก
เนี่ย แค่ตากแดดแป๊บเดียวลองจับถังไปเคยนั่งรถในคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ได้เปิดแอร์ไหม นั่นน่ะ ภาวะเดียวกันเลย
โลกร้อน
โลกร้อน จริงๆเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ณวันนี้โลกเรามันร้อนขึ้นจริงๆเนี่ยอย่างที่น้องยืนตอนเนี้ย ปกติเมื่อก่อนเนี่ยก่อนจะมีอุตสาหกรรมเยอะๆเนี่ยแสงแดดมันผ่านส่องลงมามันเป็นรังสีคลื่นยาวเสร็จแล้วมันสะท้อนกลับไปได้ บางส่วน น้ำก็ซึมซับไว้ดินก็ซึมซับไว้มันถึงทำให้โลกมีความอบอุ่นปกติ ไม่ร้อนมากนักแต่พอนี้มันสะท้อนกลับขึ้นไปไม่ได้เนี่ยฮะ มันก็จะร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้นเรื่อยๆและทุกวันนี้เศรษฐกิจโลกเขาก็พยายามจะให้ โตขึ้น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 บอกให้น้องบริโภคมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น รู้สึกเนี่ยฮะว่าเขากระตุ้นมากเลยต้องอย่างนี้ซีดีแผ่นเดียวไม่พอต้อง2แผ่น
กระตุ้นการบริโภค
หนังตอนเดียวไม่พอต้อง2ตอนคือเขาจะจริงๆเนี่ยเขาทำให้จบในตอนเดียวทำได้ เชื่อไหมมีใครไม่เชื่อ ฮะเขาจะรันต่อไปเรื่อยเดี๋ยวมีภาคนี้มีภาคนี้ภาคนี้ภาคนี้คือของจริงๆอ่ะบางอย่างเนี่ยเขาพัฒนาจนถึงขีดสุดได้แต่ไม่เขาต้องการให้โต แล้วเราก็เป็นตัวน็อตตัวหนึ่งแค่นั้นเอง ซึ่งเวลาเขาอยากจะเปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนน็อตออกแค่นั้นเองไม่มีอะไร แต่ถ้าน้องสามารถ เปลี่ยนแปลง อย่าไปตาม civilization มากนักเนี่ยน้องจะรู้ว่า น้องจะ มีส่วนช่วยตัวเองและครอบครัวและ มันจะเป็นจุดขยายไปเรื่อยๆจนถึงประเทศฝากน้องๆไว้นะครับฝากไว้ให้คิดนิดนึง ฐานนี้จะร้อนนิดนึง แต่ว่าเนี่ยต้องเข้าใจเนี่ยจะได้รู้จริงๆไงว่าณเวลาเนี้ย แค่ยืนแค่เนี้ยน้องก็จะแย่ละ แต่ ใช่ ใช่น้องจะกลายเป็นข้าว
เออ ใช่เลย
เนี่ยน้องจะ
ใครเป็นคนพูดเมื่อกี้มันจะกลายเป็นข้าวใครพูด
นี่ก็นี่
เนี่ย
ตบมือหน่อยดิพูดดี
ถูกเนี่ยน้องจะกลายเป็นข้าวจริงๆ
เมื่อ2 ปีเราทำโครงงานเจ้าช่วยไหมช่วยไหมช่วยนะคะเราทำโครงงานเป็นลักษณะเนี้ยค่ะ
ครับ
เราก็ใช้ พวก
เดี๋ยวลองให้ประกอบกันด้วย
พืชที่มีอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นพวกนุ่นอะไรก็ตามที่มันเป็นแบบเก็บความร้อนแล้วเรามาทำ
ครับ ครับ จริงๆมันจะมีแบบอันนี้มันเป็นแบบอีกแบบหนึ่งที่เราใช้แบบนี้เพราะว่าโฟมเนี่ยถ้าโดนความร้อนโดยตรงเนี่ย มันจะละลายไม่ดีฉะนั้นเราจะจึงเป็นแผ่นสะท้อนแสงที่มันมีตัวใยแก้ว
อืม จ้ะ
แต่โดยระบบง่ายๆถ้าเราไม่ต้องการไปซื้อใยแก้วมันเป็นรุ่นนี้ ที่เราเห็น
ค่ะ
มาดูตามมาดูรุ่นนี้มาดู
ทั่วๆไป
อ่ะตามมาดูลูกตามมาดูทางนี้ค่ะ
ที่เป็น เห็นไปเห็นทั่วๆไปสังเกตว่าที่ พี่ใช้ก็ลัง ใส่ผลไม้ธรรมดาที่มันต้องทิ้งแล้ว เรามันก็ไม่ต้องทิ้ง นะครับ แล้วก็ไอ้นี่ก็เป็นขี้เลื่อย สมัยก่อนบ้านใครอยู่ใกล้โรงน้ำแข็งมั้งเอ่ย เวลาเขาน้ำแข็งก็ไม่อยากให้ละลายเขาจะเอาอะไรกลบไว้ ขี้เลื่อยบ้างแกลบบ้างใช่ไหมฮะมันเป็นฉนวน
เห็นไหมมองเห็นไหม
อ่ะมันการเนี่ยอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งเจ้าตัวเนี้ยก็ทำหน้าที่แทน ไม่ใช่แทนแผ่นฟลอยด์ตัวนั้นเองกันนั่นเองแต่อันนี้ถ้าเราไม่หาอย่างนั้นที่บ้านเรามีอะไรมีแกลบดำใส่แกลบดำมีกระดาษฉีกๆใส่กระดาษฉีกๆมีเศษโฟมเป็นเม็ดๆใส่เศษโฟมเป็นเม็ดๆถึงแม้ไม่มีอะไรเลย อากาศก็เป็นฉนวนอย่างหนึ่งเหมือนกันเคยเห็นบ้านใครพอมีสตังค์เคยเห็นบ้านที่เขาทำกำแพงสองชั้นไหม เขาจะทำให้มีช่องอากาศอยู่ข้างในเพื่อให้มันเป็นฉนวนแต่นั้นคนรวยก็ทำกันเขามีบ้านเขามีกำแพงสองชั้น ชั้นในนี่จะไม่มีความร้อนผ่านเข้าไปได้เลยช่วงนี้ชั้นกลางเขาก็จะระบายอากาศขึ้นหลังคาไปเรียบร้อยจบ ก็เป็นหลักการเดียวกันส่วนกระจกที่ว่าเนี่ยฮะคือกระจกปกติเนี่ยเราจะใช้กระจกชั้นเดียว ที่เราเห็นการพัฒนาทั่วไปแต่อาจารย์นันแกบอกว่า จริงๆเนี่ยถ้าทำเป็นกระจกสองชั้นได้เนี่ยก็อย่างที่บอกกำแพงบ้านเนี่ย ถ้ามันมีช่องอากาศอยู่เนี้ยในช่องอากาศเนี้ยมันจะเป็นฉนวนในตัวอย่างที่บอก มันจะยิ่งทำให้อากาศร้อนที่อยู่ข้างในเนี้ยขึ้นมาไม่ได้เลย ยิ่งร้อนหนักเข้าไปใหญ่ ฮะมันก็จะทำให้ข้าวสุกเร็วอะไรสุกเร็ว ฉะนั้น ยิ่งน้องยัง civilization อยู่เรื่อยอีกหน่อยมันจะมีกระจกอีกชั้นขึ้นมา คราวนี้มันจะสะท้อนออกมาไม่ได้เลย ส่วนหนึ่งตัดไม้ ส่วนหนึ่งทำโรงงานอุตสาหกรรมคือส่วนหนึ่งเร่งส่วนหนึ่งทำลาย รับรองเจอแน่นอนรุ่นน้องอันนี้ป่าก็ลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว นะครับเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อยากให้น้องไปพัก ชวนกันไปพักรีสอร์ทสวยงามเราบางทีเราไปก็บางทีเราไปเราก็ไปชื่นชมบางทีมันก็แบบเราไม่ได้คิดถึงนะโอ้ยไอ้นี่ รีสอร์ทนี้ดีนะรีสอร์ทนี้ดีนะรีสอร์ทนี้เนี่ย แต่อีกหน่อยถ้าอีกหน่อยน้องทำรีสอร์ทมีใครทำรีสอร์ทก็อาจจะเป็นรีสอร์ทแบบ ไม่ตัดป่าเลยเป็นบ้านกระต๊อบธรรมดา
ทาซานรีสอร์ท
ทาซารีสอร์ทสังเกตไหมฝรั่งชอบมาอยู่บ้านพวกเนี้ย เพราะเขารู้แล้ว จริงๆตอนเนี้ยฝรั่งรู้หมดแล้ว ฝรั่งเนี่ยเริ่มกลับหันมาสู่โลกตะวันออกแล้วครับไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรที่อยู่อาศัยพลังงานทุกอย่างไปหมดแล้วแต่สินค้าที่เขาผลิตน่ะ
ทำลายหมดเลย
ไม่ใช่ใช่แล้วเขาไม่ไปขายให้ใครเขามาขายบ้านพวกเรานี่แหละใช่ เรากำลังตามเขาไปฮะแต่ เราตามเขาเขาเห็น เหมือนกับเรานั่งเรือไป เขาเห็นน้ำตกแล้วเขารู้ว่าเขาจะตกแล้วนะฮะเขาถอยหลังแล้วแต่เรากำลังตามเขาไป
ใช่เราไม่รู้ข้างหน้าเป็นอะไร
และตอนนี้ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าข้างหน้ามันเป็นเหวเป็นน้ำตกเนี่ย ถามน้องจริงๆว่าน้องจะเดินตามไปไหม นี่พี่พูดเรื่องอาจจะดูเครียดๆหน่อยแต่มันเป็นเรื่องจริงๆนะเรื่องจริงที่เกิดขึ้นชีวิตกับน้องๆจริงๆและน้องได้เจอจริงๆฉะนั้นถ้าเราหันกลับมาเนี่ยอย่างที่บอกหันกลับซะอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆหน่อยไม่มีอะไรมากมาย สังเกตดูคนเมืองเกี่ยวกับเหล็กเนี่ยนะฮะก็มีรายได้ดีพอสมควรละ คราวนี้วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยก็มานั่งเห็นอย่างเงี้ยเห็นอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะว่า เรากำลังเหมือนกับพี่เนี่ยเห็นแล้วว่าข้างหน้ามันเป็นน้ำตกอ่ะ
หยุดหยุดถอยหลัง
พี่หยุดแล้วแล้วพี่ว่ายทวนน้ำคือถ้าเปรียบเป็นปลาตอนนี้ พี่เป็นปลาว่ายทวนน้ำแล้ว น้องจะเป็นปลาว่ายทวนน้ำหรือจะปลาลอยตามน้ำ
ปลาอะไรลอยตามน้ำ
ปลาอะไรที่ลอยตามน้ำ
ปลาอะไร
ตาย
ปลาที่ตายแล้วถึงลอยตามน้ำถูกไหมครับปลาเป็นก็
นี่ อาจารย์เป็นปลาอะไรนะ ปลาอะไรนะที่ต้องไปวางไข่ข้างบนอ่ะว่ายทวนน้ำ
<laughs> ปลาแซลมอนนะครับ
อ่ะปลาแซลมอนนะคะ
นะครับ
ว่ายทวนน้ำนะ
เราต้องไปอยู่แหล่งน้ำที่สะอาดกว่าแล้วนะครับคราวนี้ก็อย่างที่บอกพอเราเห็นปุ๊บเราก็ถอยกลับแล้ว แล้วบางทีน้องๆอาจจะคิดว่า ฉันทำคนเดียวก็ไม่เกิดอะไรขึ้น น้องคนนี้ก็คิดน้องคนนี้ก็คิดน้องโรงเรียนดาราสมุทรก็คิดฉันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ฉันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เห็นในหลวงไหมครับ
พระราชดำรัส
พระราชดำรัสในหลวง
สกสว่าไงสกส
สกส
ใครรู้บ้างสกสปีนี้ว่าไง
สกสปีนี้ว่าไงในหลวงให้
แม้มองไม่เห็นเลย
แม้มองไม่เห็นฝั่งก็ต้องไหว้
ท่านบอกท่านมองไม่เห็นฝั่ง แต่ท่านก็ไหว้พระมหาชนก
พระมหาชนกอะค่ะ
โภคะอันใดโภคะอะไร
ลองนึกภาพออกไหมฮะ
โภคะอะไร
ท่านมองไปนี่ท่านไม่เห็นฝั่งอ่ะ เหมือนทำไปท่านก็ไม่เห็นแต่ท่านไหว้ท่านก็ยังบอกว่าพระมหาชนกก็ยังไหว้อยู่ ที่เราทำทุกวันนี้ก็เหมือนกัน
โภคะ ไม่สำเร็จด้วยการพูด
ครับ
อ่า
สำเร็จด้วยการทำเราก็ไหว้กันอยู่เหมือนกัน
ต้องลงมือ
ระหว่างว่าน้องๆจะเห็นแล้วก็ อาจจะเริ่มไหว้ตามเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
รุ่นนี้ทำแล้วนะคะเหลือรุ่นเรานะ
เหลือรุ่นน้องๆ
หมดเวลาแล้วนะ
คือไม่ใช่ว่าต้อง
หมดเวลาครับหมดเวลา
ไม่ได้ต้องซีเรียสลองไปคิดดูแล้วลองคือทำอะไรได้เราทำได้นิดก็เอานิดทำได้